สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับ Cub Bub Cub ออนไลน์คลาสกันนะคะ ก็คือจะเป็นกระเป๋าที่ใช้ลักษณะเป็นทรงตรงๆ แล้วก็มีดีไซน์ก็คือตรงนี้จะมีเทคนิคของการ เอ๊ะ เราทำสันยังไงนะคะ แล้วก็ทรงออกมารูปร่างสวยงามด้วย อันนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะการใช้ผ้าเราก็รีดกาวเลย เราจะไม่มีการคลิ้วนะคะ ก็ค่อนข้างทำง่ายนะคะ เราจะทำหูขึ้นมาเองก็ได้ หรือว่าจะใช้หูสำเร็จแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่ร้าน JuneQuilt Thailand นะคะ หรือ inbox มาคุยกันก็ได้ค่ะ ที่ Facebook JuneQuilt Thailand นะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะของสไตล์ของเป็นผ้าผืนเดียวเลยค่ะนะคะ ส่วนของซับในตรงนี้ค่ะ ก็จะมีการต่อนิดนึง แล้วส่วนของผ้าในตัวของเขาอะค่ะ เราก็จะมาประกอบทำหูนะคะ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะคะ จะเป็นการนำเอาบล็อกอะค่ะของผ้า อันนี้ก็จะเป็นผ้าอเมริกา เอาบล็อกเนี่ยนะคะ มาตัดต่อเป็นดีไซน์ของเราเพิ่มเติม อาจจะใส่ลูกไม้นะคะ แล้วก็ใบนี้ขอใช้หู หูอันนี้ค่อนข้างจะนุ่มมากเลยค่ะ ก็เป็นอีกดีไซน์หนึ่งก็แล้วแต่นะคะ ขนาดของไซส์ก็แล้วแต่ว่าเรามีความประโยชน์ใช้สอยเราต้องการอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราจะมีวิธีในการดูวัดขนาดของไซส์ว่าไซส์เท่าไหร่นะคะ ซึ่งเราทำปกติจะเป็น สี่สิบคูณสี่สิบ เซน แต่ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับขนาดที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ถัดไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะคะ ผ้าชิ้นหน้านะคะ สองชิ้นก็คือหน้าหลังนะคะ แล้วก็นี่คือซับในค่ะ สองชิ้น แล้วก็เรามาดูว่าชิ้นหน้าขนาดเท่าไหร่ ทั้งหมดนี่นะคะ สี่ชิ้นก็คือขนาดเท่ากับ สี่สิบคูณสี่สิบ เซน อันนี้คือไซส์เท่ากับกระเป๋า ลายเปียโนที่โชว์อยู่ไว้นะคะ <coughs> อันนี้ สี่สิบคูณสี่สิบ เรารีดผ้ากาวค่ะ ทั้งสี่ชิ้นเลย หนึ่ง สอง แล้วก็ซับใน สองชิ้น เราก็รีดผ้ากาว ในส่วนของซับในอะค่ะ เราอาจจะต่อขอบบนไว้นะคะ เพื่อให้มันเป็นลายเชื่อมต่อกับผ้าชิ้นด้านนอกก็ได้นะคะ คราวนี้ขนาดของการเชื่อมต่อจะเท่าไหร่ดี ก็อาจจะ สองนิ้วครึ่ง อันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราเลยนะคะ ว่าต้องการความสวยงามแค่ไหน ถ้าส่วนที่จูนทำอยู่ก็คือ สองนิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ผ้ากาวที่ใช้เนี่ยจะเป็นผ้ากาวที่ร้านที่ใช้จะเป็นผ้ากาวหน้าเดียวนะคะ รีดเข้ากับด้านหลังของชิ้นงาน เวลารีดก็ใช้ความร้อนนะคะ ละลายกาวให้ติดผ้า ผ้ากาวที่ร้านเราจะเลือกสรรคุณภาพที่ดี ก็รีดแล้วยังคงความเป็นผ้าอยู่นะคะ เราก็รีดผ้ากาว แล้วก็ส่วนถัดไปที่เราจะต้องเตรียมก็คือหูกระเป๋านะคะ ก็จะใช้สายผ้า เราจะใช้สายผ้าสอง สองเส้น ขนาดความยาวก็คือ เอ่อ สี่สิบห้า เซนนะคะ กว้างสองเซน กว้างหนึ่ง กว้างหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็ผ้าชิ้นที่จะหุ้มสาย อันนี้คือสำหรับตกแต่งนะคะ ตรงนี้ก็จะกว้างเท่ากับ ขนาดของสายคือ หนึ่ง นิ้ว ก็คือความกว้างของผ้าหุ้มสายนี้ก็คือ สอง เท่า คือคูณ สอง สอง นิ้วนะคะ แล้วก็สำหรับตกแต่งชิ้นกลางอีก หนึ่ง ชิ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะยาวเท่ากับ สี่สิบห้า เซน แล้วก็กว้าง หนึ่ง นิ้ว แล้วก็จะเตรียมแบบนี้ไว้ สอง เส้นนะคะ ก็จะอย่างละ สอง เส้น สอง เส้นตามนี้ นะคะ นั่นคือชิ้นส่วนทั้งหมดที่เราจะต้องเตรียมไว้ก่อน นี้ เราก็จะไปเย็บนะคะ เราใช้จักรเย็บ แล้วก็เอาชิ้นซับในนะคะ ซับในด้วยกัน ถูกกระถูกชนกันนะคะ อันนี้คือชิ้นด้าน ปากกระเป๋า แล้วก็ถูกกับถูกชนกันนะคะ แล้วก็เย็บหนึ่งตีนผีค่ะ โดยรอบเลยนะคะ เป็นรูปตัว ยู เปิดปากเอาไว้นะคะ แล้วก็ ชิ้นที่เป็นชิ้นด้านนอก เช่นกันค่ะ แล้วก็ถูกกับถูกชนกัน แล้วก็ เย็บเป็นรูปตัว ยู นะคะ เปิดปากเอาไว้ สอง ชิ้น สำหรับชิ้นด้านหน้ากับด้านนอกอะนะคะ เราจะตกแต่งหรือมีการต่อผ้าแบบไหนก็ได้นะคะ ให้ขนาดได้เท่ากับ สี่สิบคูณสี่สิบ เซน แต่นี่จุนจุนใช้ลายผ้าเนี่ยช่วยเลยเพื่อให้เอ่อเราได้เรียนรู้ก่อนในเบื้องต้นก่อนที่จะไปทำแพทเทิร์นการต่อผ้านะคะ ก็ขึ้นจักรเย็บเลยค่ะ เราก็เย็บ ตัว ยู นะคะ ก็คือจะเป็นถุงละนี่นะคะ เป็นถุงทั้งสอง สองชิ้นงานนะคะ ก็คือชิ้นซับในกับชิ้นที่เป็นด้านนอกนะคะ คราวนี้เราจะมาพับ ทำ ตัวก้นกระเป๋าที่มุมทั้งสี่นะคะ คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้งสี่มุมนะคะ โดยการ เราก็ไปที่มุมแรกก่อนเลยนะคะแล้วก็แบะตะเข็บค่ะ ตรงนี้ให้เราแบะตะเข็บออกที่มุม ที่ก้นกระเป๋าก็เหมือนกันนะคะ ให้แบะตะเข็บ ก็คือจะเป็นชิ้นข้างกับ ชิ้นก้นกระเป๋านะคะ ให้เราใช้เข็มหมุดค่ะ แทงที่ตัวตะเข็บ แล้วก็หาให้มันตรงกันค่ะ เวลาที่เย็บเนี่ย อพอดีเลยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงกัน เวลาที่เย็บอะค่ะ ตะเข็บจะได้ตรงกันนะคะ ตรงนี้เรากำลังทำก้นกระเป๋าอยู่ ถ้าเกิดภาษาที่เราชอบใช้กันก็คือทำเหมือนเก็บถุงเหมือน พับถุงถุงกระดาษแบบนั้นนะคะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็แบบเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ก่อน นะคะ พอได้สามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราจะได้ตะเข็บสันตรงนี้ที่ตรงแล้ว เราก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ที่มีหน้ากว้างนิดนึง ตรงนี้เคลียร์ให้เรียบร้อย ใช้ไม้บรรทัดที่มีหน้ากว้างนิดนึงนะคะ เราจะใช้เส้นแกนแนวตั้งเส้นไหนก็ได้นะคะ ที่ หก นิ้วหรือ เจ็ด ก็ได้ ตรงไหนก็ได้นะคะ วางเลยค่ะ วางที่เนี่ยค่ะ เราจะเห็นว่าวางอยู่ตรงสันของตะเข็บนะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้นลงนะคะ เราต้องการก้นกระเป๋าคือหนา คือชิ้นด้านข้าง ชิ้นก้นนะคะ ชิ้นข้างคือหนา สี่นิ้ว ก็แปลว่าจะต้องจากเส้นกลางเนี่ยออกไปข้างละสองนิ้วนะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้นลงเพื่อให้จุดตัดนะคะ ถ้าจากหกนับถอยหลังไปก็คือ ห้า สี่ สองนิ้ว หก ก็คือ เจ็ด แปด ถอยไป เราก็เลื่อนนะคะ โดยที่แกนกลางเนี่ยจะต้องตรงก่อน แล้วก็เลื่อนลงมาที่จุดตัดตรงที่พับเนี่ยก็คืออยู่ที่สี่กับแปด เราก็จะได้ฉากตรงนี้นะคะ ปึ๊บ เส้นสีฟ้าเนี้ยค่ะ คือเส้นที่เดี๋ยวเราใช้จักรเนี่ยค่ะ เย็บผ่าเลยนะคะ ก็คือเพื่อที่จะทำด้านข้าง อันนี้คือความหนาของข้างกระเป๋า เอ่อ เริ่มย้ำแล้วก็จบย้ำด้วยนะคะ ก็จะทำแบบนี้ค่ะ ทั้งสองมุมนี้ แล้วก็ซับในอีกสองมุมนะคะ รวมทั้งหมดเป็นสี่มุม เราจะทำลักษณะแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เราก็เย็บทั้งสี่ ก้นกระเป๋าทั้งสี่มุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราตัดได้เลยค่ะ ตัดเหลือประมาณหนึ่งเซนก็ได้นะคะ ตัดออกทั้งสี่ชิ้นเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของซับในนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ชิ้นนี้จะเป็นส่วนของข้างนอก เราก็กลับด้านออกมาค่ะ ก้นกระเป๋าอะค่ะ ตรงนี้หรือด้านข้างนะคะ ความหนาของด้านข้างเนี่ย ก็ใช้สองนิ้ว ก็ข้างละสองนิ้วก็จะเป็นสี่นิ้ว ใครอยากจะกว้างกว่านี้ หรือแคบกว่านี้ค่ะ ขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยถ้าสังเกตว่าจะชนกันพอดีก็คือเกิดจากตะกี้เนี่ยที่เรากลัดหูนะคะ ให้ตะเข็บกับตะเข็บชนกัน ผลที่เกิดมาก็คือตรงเนี้ยค่ะ จะเอ่อเท่ากันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นชิ้น ชิ้นหน้ากระเป๋า ชิ้นกระเป๋าด้านนอกนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นด้านใน เราก็ไม่ต้องกลับนะคะ เรากลับเฉพาะด้านด้านนอกก่อน คราวนี้เราได้ของตัวกระเป๋าเสร็จละ เรามาดูในส่วนของหูกระเป๋าก่อนนะคะ หูกระเป๋าเนี่ยค่ะ เราก็แล้วแต่จะตกแต่งเลยนะคะ แต่อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะใช้ในการแต่งหูกระเป๋าแบบ ง่ายๆ แล้วก็ใช้ผ้าที่มีนะคะ ถ้าเราใช้ผ้าครึ่งหลาครึ่งหลาเนี่ย เราก็สามารถเอาผ้าส่วนที่เหลือเนี่ยมาทำตัวหูกระเป๋าได้นะคะ ก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้ นะคะ หรือใครจะใช้สีแบบนี้ก็ได้แล้วแต่นะคะ คราวนี้ตัวอย่างจูก็จะใช้สีของกระเป๋าด้านนอกเป็นชิ้นกลาง แล้วก็หุ้มด้วยตัวซับในนะคะ เพื่อให้เข้ารับกันได้นะคะ คราวนี้วิธีการทำทำยังไง ก็ใช้สายกระเป๋าค่ะ ตัวนี้สายกระเป๋าของที่ร้านนะคะ จะเป็นสายกระเป๋าที่นำเข้าจากอเมริกา เพื่อนๆสามารถที่จะ แวะชมหรือว่า สั่งซื้อได้นะคะ หลาหนึ่งห้าสิบห้าบาท อันนี้ค่อนข้างที่จะนุ่มค่ะ หลาหนึ่งก็ใช้ได้กระเป๋าใบหนึ่ง เพราะว่าจูนใช้หลาหนึ่งครึ่งหลา เอ่อ ครึ่งหลา เส้นละครึ่งหลานะคะ แล้วก็ผ้าด้านนอกจะเท่ากับความหนาตรงนี้หนึ่งนิ้วคูณสองค่ะ นี่คือผ้าที่จะหุ้ม แล้วก็ ผ้าชิ้นกลางเพื่อแต่งให้มี เอ่อ เสน่ห์มากขึ้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเย็บเพื่อตรึงตรงนี้ไว้ก่อน ประมาณจากขอบเข้ามาสองมิลก็พอค่ะ สองข้างเลยนะคะ เดี๋ยวเราเย็บชิ้นนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะหุ้มกันตรงนี้ เราเตรียมอันนี้ไว้ เดี๋ยวเราจะไปที่จักรกัน คราวนี้นะคะ เราเย็บเนี่ยค่ะไปเส้นหนึ่งละ เราเย็บอีกเส้นหนึ่ง ก็เข้ามาจากขอบนะคะ เพื่อตรึงผ้าชิ้นที่ตกแต่งตรงกลางเข้ากับตัวสายกระเป๋าเนี่ย ประมาณจากขอบเข้าประมาณสองมิล เนี่ยค่ะ สองข้างตรึงเอาไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เอาสายที่เราจะเอาผ้าที่เราจะหุ้มสายกระเป๋าอีกทีหนึ่งนะคะ เอาด้านถูกกับด้านถูกชนกัน แล้วก็เย็บประมาณครึ่งตีนผีค่ะ ประมาณนี้ นะคะ ถ้าเกิดตีนผีก็คือจะเป็นขอบในนะคะ ปกติตีนผีหนึ่งสี่ใช่ไหมคะ เราอยากจะเย็บแค่หนึ่งแปดนะคะ เราก็เป็นขอบในก็คือ เอ่อชิ้นงานจะไม่อยู่ขอบตีนผีตรงนี้นะคะ แต่ชิ้นงานจะอยู่ขอบตีนผีข้างในก็คือเราจะเรียกว่าหนึ่งแปด เราก็จะยึดตรงนี้ไว้ก่อน ยึดผ้าชิ้นนี้ค่ะ ผ้าที่จะหุ้มสายกระเป๋าอีกทีให้ ให้สวยงาม แล้วก็เก็บขอบให้เรียบร้อยนะคะ เย็บยาวมาเลยนะคะ แล้วก็เย็บ ตรึงผ้าที่จะหุ้มเนี่ยค่ะ เอาด้านถูกกับด้านถูกชนกันเย็บ เอ่อ หนึ่งส่วนแปดแล้วนะคะ คราวนี้เราจะตลบกลับมานะคะ กลับมาเพื่อที่จะเนี่ยค่ะ เอาผ้าเนี่ยหุ้มขอบผ้า นะคะ แล้วก็ วนกลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้พับเนี่ยค่ะ พับเหมือนเราเก็บผ้ากุ้นนะคะ แล้วก็ตลบกลับขึ้นหุ้มอีกข้างหนึ่ง แล้วก็ใช้จักรเย็บ ก็หนึ่งส่วนแปดเหมือนกันนะคะ หุ้มมาปุ๊บสองข้างจะเท่ากันพอดีนะคะ อันนี้คือเอ่อขนาดหนึ่งส่วนแปดนี่คือเราใช้ ผ้าเนี่ย ผ้าที่หุ้มตัว สายกระเป๋าผ้านี้นะคะ ก็คือเราใช้ เอ่อขนาดของความกว้างของสายผ้าเท่าไหร่ เราใช้ผ้าหุ้มเนี่ยก็คือคูณสองนะคะ แล้วก็คราวนี้ ตรงขอบตรงนี้ค่ะ เราจะเย็บเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเราใช้ ตีนผีหนึ่งสี่นะคะ เราดูใกล้ๆนะคะ ก็คือให้เราใช้เนี่ยค่ะ ขอบของผ้าที่พับนะคะ อยู่ที่ขอบของของตีนผีนี้ นะคะ หรือจริงๆแล้วคือถ้าเราไม่มีตีนผีที่เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือขอบผ้าที่พับเข้ามาประมาณสองมิล อันนี้คือให้เราเย็บ เอ่อ เพื่อเย็บทับผ้าสันทบตรงนี้ แล้วก็ตัวด้ายนะคะ เราอาจจะใช้สีด้ายให้เกิดสีสันขึ้นมาก็ได้ หรือถ้าเกิดใครไม่ชอบนะคะ อาจจะใช้สีให้กลืนกับผ้าสีน้ำตาลนี้ก็ได้ จูนขอใช้สีเหลืองนะคะ ต้องการให้มันมีลวดลายมีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ ก็จากขอบผ้าที่พับเนี่ยประมาณสองมิลนะคะ แล้วก็ค่อยๆพับแบบนี้ค่ะ ค่อยๆพับผ้าทบขึ้นมานะคะ ดึงให้แน่นๆนะคะ จะได้ สายผ้าที่สวยงาม นะคะ ค่อยๆเย็บ แล้วก็ค่อยๆพับนะคะ ดึง ดึงตรงนี้ ดึงจากซ้ายไปขวาให้แน่นๆ พับมาที่ขอบสายผ้านะคะ แล้วก็ดันขึ้นแบบนี้ค่ะ ดึงขึ้นเพื่อให้แน่นๆนะคะ ค่อยๆเย็บค่ะ จากขอบที่พับขึ้นมาประมาณสองมิลนะคะก็เย็บยาวมาเลย จูนใช้ด้ายสีที่ตัดกับผ้าสีน้ำตาลนะคะ เพื่อจะให้เกิดลวดลายของเส้นฝีเข็มเย็บ นะคะ นะคะ ถ้าเกิดเราดูเห็นไหมคะ ปึ๊บ นี่นะคะ เราเย็บยาวมาเลยค่ะ ทั้งเส้น เราก็ตะกี้เราเย็บเส้นหนึ่งนะคะ เราก็เย็บอีกเส้นหนึ่งค่ะ เพื่อให้สองข้างเนี่ยมีลายเส้นของฝีเข็มเย็บที่สวยงามนะคะ พอเห็นเป็นสีเหลืองก็จะสวยดีค่ะ ดูเป็นตะเข็บดีนะคะ คราวนี้เราก็จะได้สายกระเป๋าสองเส้นละ เอามาซ้อนกันแล้วตัดให้เท่านิดนึงค่ะ บางทีเราเย็บไปอาจจะมี เหลื่อมบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ ตรงนี้เราก็แต่งให้เขาสวยงามให้เท่ากันค่ะ สายกระเป๋าเราจะได้เท่านะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเอียงซ้ายหรือเอียงขวา นะคะ ทีนี้เราเอาชิ้นด้านนอกนะคะ มาแล้วก็ mark ตำแหน่งค่ะ mark ตำแหน่งที่เท่าไหร่จากเอ่อเส้นขอบกระเป๋านะคะ ตรงตะเข็บเนี่ยค่ะ ที่เราเย็บเอาไว้คือจากขอบเนี่ยเข้ามาคือสี่นิ้วนะคะ mark ตำแหน่งไว้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ สี่นิ้วเนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่นิ้วนะคะ แล้วก็ mark ตำแหน่งเอาไว้ทั้งสองข้างเลยค่ะ หน้าหลังนะคะ เรา mark ไว้ สี่นิ้ว จากตะเข็บนะคะ ข้างกระเป๋า ปึ๊บ เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นิ้ว mark ตำแหน่งเอาไว้ ตำแหน่งจะตรงกันเลยเห็นไหมคะ แล้วก็จากข้างกระเป๋าเหมือนกันอีกข้างหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ นิ้วนะคะ ก็จะเห็นว่าสองข้างนี้เท่ากันเป๊ะ คราวนี้เราก็เอาสายกระเป๋าอะค่ะ คว่ำลงนะคะ ให้คว่ำลง อันนี้คือเดี๋ยวเวลาที่เราเย็บเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตรึงด้วยจักรก่อน ก็คือขอบขอบของตัวสายกระเป๋าอะค่ะ อยู่ที่ขอบปากกระเป๋าตรงนี้ ที่ตำแหน่งที่สี่นิ้ว แล้วก็ใช้จักรเย็บตรึงเอาไว้ เวลาที่เย็บเสร็จนะคะ อันนี้เราคว่ำก่อนนะคะ พอเย็บเสร็จเขาหงายขึ้นมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ่ะ เราก็ไปที่จักรแล้วก็ตรึง หรือว่าเราใช้มือตรึงก็ได้นะคะ ทั้งสอง ทั้งสองเส้นค่ะ อันนี้ก็ตึงใส่กระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวหูตรงนี้สองข้าง แล้วก็เอาถูกนะคะ ด้านถูกใส่เข้าไปกับด้านถูกชนกันของซับในแบบนี้นะคะ โดยที่อย่าลืมนะคะ เอาตัวหูกระเป๋าใส่เข้าไปด้วย อย่าเผลอเอามาไว้ข้างนอกนะคะ เอาใส่เข้าไปอยู่ด้านใน แล้วก็จับให้ตัว เอ่อ ตรงนี้ค่ะ ตะเข็บตะเข็บเนี่ยค่ะ ชนกันสองด้านนะคะ ให้เท่ากันเลย แล้วก็เย็บรอบปากเลยค่ะ เปิดช่องเอาไว้ เปิด เปิดช่องระหว่างหูกระเป๋ากับหูกระเป๋าตรงนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับถุงออกมานะคะ แล้วก็เข้าจักรเย็บได้เลยค่ะ หนึ่งตีนผี จากช่องตะกี้นะคะ ที่เราเปิดเอาไว้ เราก็ดึงตัว เอ่อ ชิ้นกับถุงออกมา ก็คือค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆ เอ่อ ออกมาทีละส่วนนะคะ เพื่อที่จะตลบกับเอาซับในเข้ามา เอาชิ้นนอกอยู่ข้างนอก ชิ้นซับในเนี่ยค่ะ กลับเข้าไปอยู่ข้างในอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปุ๊บ เหมือนคลอดลูกค่ะตอนนี้นะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวซับใน อ่ะ ปุ๊บ เนี่ยค่ะ ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ เราก็อาจจะ เอ่อ ไปรีดนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ตรงนี้ ได้ ออกมาเป็นถุงแบบนี้นะคะ เหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วที่เราจะ ทำยังไงให้เขามีลักษณะทรงที่เอ่อเป็นทรงตั้งขึ้นมา ใครไม่ทำสันตรงนี้นะคะ สี่เสา จูเรียกแซวเรียกว่าเป็นสี่เสาเทเวศ เราก็จะได้ทรงกระเป๋าแบบนี้ค่ะ ก็เรียบๆง่ายๆนะคะ ตะเข็บตรงนี้ค่ะ ช่องที่เปิดเอาไว้ไม่ต้อง ไม่ต้องสอยนะคะ เดี๋ยวเราเย็บรอบปากเลย วันนี้เราก็ไปรีดให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ดันตรงนี้ค่ะ ดันในส่วนของ ตัวตะเข็บที่เราล้มกลับด้านออกมาให้เรียบร้อยนะคะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปรีดกันอีกทีหนึ่งก่อน คราวนี้เราเย็บปากกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ เย็บย้ำอีกทีหนึ่ง เราก็จะมาเย็บสันทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ สันทั้งสี่เส้นก็หมายถึง เนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะ สันที่จะทำให้เขาตั้งตรงเป็นทรงนะคะ เราก็จะมาดูว่าเราจะเย็บยังไง ให้เรานะคะ ใช้นิ้วนะคะ นิ้วชี้นะคะ ดันที่มุมตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ใช้รูดลง เพื่อที่จะให้ผ้าซับในกับผ้าชิ้นนอกเนี่ยติดกันด้วยนะคะ จิกไว้เลยค่ะ จิกไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ ให้เส้นขนานเนี่ยค่ะ ตรงนี้จะขนานตรงนะคะ หรือถ้าใครไม่มั่นใจนะคะ ใช้ไม้บรรทัดวัดตรงนี้สองนิ้ว ตรงนี้สองนิ้วนะคะ แบบนี้ก็ได้ แล้วก็เข้าจักรเลยค่ะ ให้เราทำปมนะคะ ทำปมเริ่ม หมายความว่าที่จักรอะค่ะ ก็จะมีปุ่มทำปม ให้เรากดทำปมก่อนนะคะ เพื่อเขาจะได้ผูกปมให้เราโดยอัตโนมัติ คิดว่าจากทุกรุ่นน่าจะมีนะคะ ตรงนี้ใช้ เอ่อ เราจะไม่ใช้ขอบตีนผีอยู่ขอบชิ้นงานแล้วนะคะ จะใช้ หนึ่งแปด คือขอบตีนผีใน หรือประมาณ สองถึงสาม มิลนะคะ ตะเข็บตรงนี้นะคะ แล้วก็เย็บยาวเลยค่ะ เนี่ยค่ะ พยายามจิกตรงนี้ไว้นะคะ เพื่อให้ผ้า ถ้า ถ้าสังเกตว่าเราจิกตรงนี้นะคะ จะมีผ้าชิ้นนอก แล้วก็ผ้าซับในนะคะ ที่เป็นถุงอยู่ข้างในเนี่ย เราจะจับสัมผัสได้ แล้วก็เย็บติดทั้งคู่เลยค่ะ ตะเข็บก็ประมาณ เอ่อ สองถึงสาม มิล หรือ หนึ่งส่วนแปด นะคะ หนึ่งส่วนแปด นิ้ว ค่ะ พอถึงใกล้ๆนะคะ เราจะไม่มาถึงมุมเลย พอถึงใกล้ๆเราก็ทำปมผูกเอาไว้ แล้วก็กดตัดได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราไม่มีปุ่มตัดได้ เราก็ยกแล้วก็ตัดได้เลยนะคะ แล้วก็ทำสันแบบนี้ค่ะ ทั้งสี่สัน เห็นไหมคะ เริ่มเป็นแนวลงมาละ อย่าลืมว่าที่แน่ๆคือให้รูดนะคะ เพื่อจิกให้ติดทั้งผ้าข้างนอกและข้างใน ทำอย่างนี้ค่ะ ทั้งสี่ สี่ สี่เสา ค่ะ คราวนี้เราทำสี่เสาเนี่ยค่ะ ที่เป็นสันนะคะ สี่เสาเสร็จเรียบร้อยแล้วกระเป๋าก็จะเป็นทรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็คราวนี้มาทำตัว ก้นกระเป๋ากัน ตรงนี้อาจจะยังตุงๆอยู่ใช่ไหมคะ เราก็ทำตัวก้นกระเป๋า จะจะใช้แผ่น แผ่นก้นกระเป๋าอันนี้นะคะ อันนี้คือจะนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลย ก็ ค่อนข้างนุ่มแข็งแรง แล้วก็เวลาสะพาย ก็เวลาที่เสียดสีกับเราตรงมุมๆตรงนี้ค่ะ ก็จะไม่เจ็บ แต่เห็นไหมคะ จะเป็นแผ่นเป็นทรง ด้านหนึ่งเขานะคะจะเป็นกาวนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเรียบๆ แล้วก็เอาผ้าเนี่ยค่ะตัดเท่าเลยค่ะ แล้วก็รีดเลยนะคะ ใช้เตารีดรีด แล้วก็ ทำเป็นตัวรองก้นกระเป๋า ก็กระเป๋าก็จะไม่ตุงลงไปนะคะ แล้วก็เวลาสะพายตรงเนี้ยเสียดสีกับร่างกายก็ไม่เจ็บด้วยนะคะ เราก็ทำคับบับคับเสร็จแล้วนะคะ นั่นคือผ้าก็จะเป็นสไตล์ กระเป๋าก็จะเป็นสไตล์ กระเป๋าที่ไม่เหมือนของใครนะคะ ใส่หนังสือให้ลูกๆหลานๆนะคะ ลองดูค่ะ แล้วพบกันครั้งหน้านะคะ ครั้งนี้ก็ขอจบคับบับคับ เท่านี้ค่ะ